อัปเดตเคสน้องน้ำนะครับณวันนี้วันที่ 9 มีนาคม 2568 หลังจากที่เราไปตามหาพ่อให้น้องมาแล้วก็พาน้องไปหาคุณลุงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ยังเหลือค้างเบาะแสที่ว่าจะตามหา ข้อมูลของพ่อน้อง ซึ่งยังเป็นปริศนาอยู่ระหว่าง อยู่ที่สุสานศพหรือเปล่านะครับศพไร้ญาติหรือเปล่าที่หนองคายแล้วก็อุดรธานีอีก2ที่นะครับ เช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่จากมูลนิธิจากทั้งอุดรธานีมูลนิธิทั้ง2ที่ที่มีสุสานที่อุดรธานีนะ แล้วก็มูลนิธิที่มีสุสานอีกหนึ่งที่ที่หนองคายก็คือไม่มีชื่อสำริดนาคคุณบุตรเลยนะครับ เป็นศพไร้ญาติอยู่ที่นั่น แล้วก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจริงๆแล้วถ้าหากว่าญาติๆบอกว่าพ่อเสียชีวิตจริงพ่อไปเสียชีวิตอยู่ที่ไหนในพื้นที่หนองคายจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือที่เราสงสัยว่าเอ๊ะทำไมทุกคนบอกว่าพ่อเสียชีวิตแล้ว แต่ว่ายังมีข้อมูลว่าพ่อมารักษาที่โรงพยาบาลเมืองหนองคายเมื่อวันที่ประมาณ 15 เดือนกุมภาพันธ์ปี 67 อะไรเงี้ยนะครับ ก็ติดต่อไปสอบถามรายละเอียดการรักษาจากทางเวชระเบียนละเวชระเบียนก็ให้ความอนุเคราะห์บอกข้อมูลเรามาด้วยเจตนาของรายการนะ ทางหัวหน้าเขาก็บอกว่า ข้อมูลตรงเนี้ยเช็คดูแล้วมันเป็นข้อมูลของ หน่วยงานในโรงพยาบาลแผนกในโรงพยาบาล ซึ่งจะต้องลงพื้นที่ตรวจคนไข้ check up คนไข้เหมือนอสม.ลงพื้นที่ตรวจคนไข้ ชื่อเขาก็เลยปรากฏขึ้นมาโดยอัตโนมัติว่าจะต้องลงไปเยี่ยมคนนี้ เพราะว่าจากประวัติที่เขาสืบมาก็คือจากประวัติของการรักษาก็คือเขาขาดการรับยาได้ยินไหม จากประวัติก็คือเขาอะไม่ได้มารับยาตั้งแต่ปี 63 แล้ว พอประวัติมันขาดไปแบบนี้ว่าขาดการรับยาไปช่วงเวลาเยอะขนาดนี้เขาก็เลยต้องลงพื้นที่ไปดูคนไข้สักหน่อยอะไรเงี้ยมันก็เลยปรากฏมาว่าจะต้องไปดูคนไข้นี้เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ปี 67 ซึ่งไทม์ไลน์ก็ไม่มีอะไรย้อนแย้งกันแล้ว ทุกอย่างตอนนี้ไปในทิศทางเดียวกันก็คือต้องตามหา ข้อมูลให้ได้ให้ชัดเจนนะครับว่าพ่อเสียชีวิตแล้วจริงๆที่ไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ไม่มีอะไร สงสัยแล้วก็ย้อนแย้งกันอีกแล้วนะครับ ก็แค่ตามหาความชัดเจนให้ได้ว่าพ่อเสียชีวิตจริงๆที่ไหน เมื่อไหร่อย่างไร อันนี้ต้องประกาศหา พี่ๆกู้ภัยนะครับพี่ๆกู้ภัยที่ อาจจะทำเคสนี้นะครับของนายสำริดนาคปุณบุตรอายุที่ตอนเสียชีวิตก็น่าจะสักประมาณ50ปลายๆตอนนี้ถ้าแกมีชีวิตอยู่ก็น่าจะอายุประมาณ60นิดๆ60ต้นๆนะครับ เป็นคนขับแท็กซี่ บ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับตำบลโพชัยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ถ้าใครมีข้อมูลแบบเขาน่าจะกระโดดน้ำเสียชีวิตจมน้ำเสียชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อมาที่เพจอีเต้ยอีจันหน่อยนะครับก็จะได้เอาข้อมูลนี้ไป แจ้งน้องน้ำนะครับให้ความหวังของน้องมันชัดเจนมากที่สุดนะครับโอเคขอบคุณลูกเพจมากๆเลยนะครับที่ติดตาม
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้